สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปวิดีโอนะคะที่เราทดสอบ dyno ตัวท่อไอเสีย Ford 2.2 และ 3.2 ขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะ วันนั้นเราทดสอบอะไรกันไปบ้างคะพี่ใหม่
วันนั้น 2.2 3.2 ก็ทดสอบเยอะมากนะครับ ก็ประมาณเกือบ10แบบได้นะ
มีหลายแบบเลยใช่ไหมคะ
มีทั้งหน้าเพลา ออกท้ายแบบมีหม้อพักตรง
อือฮึ
ออกท้ายแบบมีหม้อพักเกลียวหม้อพักย้อน
อือฮึ
อันนี้คือหน้าตาเนี่ย นี่คือหน้าเพลา
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
หน้าเพลาออกท้าย แต่ว่ามีหม้อพักอย่างนี้ แต่หม้อพักมันมีหลายทรงหลายแบบ
อืม
มีหลายขนาด
อ่ะฮะ
เราลองหมดแล้ว10กว่าแบบ แล้วก็ลองแบบของเรา
ค่ะ
แบบใหม่เราทดสอบมาอีกประมาณ3แบบ สุดท้ายก็มาจบที่หม้อพักตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะก็ทดสอบกันมาประมาณเกือบ2
นะครับ
เดือนเต็มนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้เนาะนะคะ ก็แต่สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงละกันค่ะว่าตัวนี้แตกต่างกับที่เรามียังไงคะพี่ใหม่
ที่เรามีหมายความว่าอะไร
ตัวนี้หมายถึงที่เราขายกันอยู่ข้อแตกต่างเกรดสแตนเลสแตกต่างกันไหมคะพี่ใหม่
โอเค product 2ตัวนี้ต่างชัดเจนผมครับ กลุ่มลูกค้าต่างชัดเจน
อือฮึ
กลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบนั้นคือเป็นท่อสยามมอเตอร์เหมือนกันนะผมครับจะเป็นแบบหน้าเพลาหรือออกท้ายปลายสีก็แล้วแต่
ค่ะ
กลุ่มแบบนี้คือเป็นสแตนเลสแบบบาง คือจะบางแค่ประมาณ 1.2 มิลประมาณนี้ คือเน้นให้เสียงมันเพราะ เสียงมันดัง เสียงมันกังวานนะครับผม
อืม
สแตนเลสแต่คนละเกรดกับแบบนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
กลุ่มนี้ลูกค้าเราใส่เข้าไปเนี่ยจะเน้นราคาถูกอย่างแรก
ค่ะ
อย่าง2คือเป็นกลุ่มลูกค้าขับรถซิ่ง คือเน้นใช้รอบกลางกับปลาย
อืม อือฮึอือฮึ
ดังนั้นลูกค้าหลายๆคนจะมีปัญหาที่เคยบอกแต่ไหมว่า
หน้าเพลาใช่ไหมคะมันจะมี
ใส่ไปแล้วพวกหน้าเพลาอ่ะ
รอบต้น
แบบว่ารอบต้นรู้สึกว่าทำไมขับแล้วแรงมันหาย
อืมอือฮึ
มันคือความจริงนะครับผมที่ลูกค้าต้องรู้ว่า
ใช่ใช่ลูกค้าบ่นมาเยอะมากว่ารอบต้นหาย
พวกรถนะที่รถใช้งานประจำวันน่ะถ้าเกิดไปขับในเมืองขับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หน้าเพลาอ่ะตั้งแต่รอบเครื่องตั้งแต่ต้นจนถึงประมาณก่อน 2,500 รอบเนี่ย แรงบิดมันจะหายไป
อืมอืมอืม
เพราะว่าท่อเสียงมันโล่งจนเกินไปถูกครับ
อืม
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่กลุ่มลูกค้าแบบรถซิ่งหมดแล้วเขาชอบหมดแล้วไม่มีปัญหา
ค่ะค่ะ อืมฮึ
แต่ประเด็นคือมันมีกลุ่มลูกค้าที่ขับ Ford Ranger หรือขับ Fortuner ที่เขาเน้นใช้งานจริงๆซิ่งบ้างดังนั้นเขาต้องการแรงบิดในรอบต้นและเสียงที่มันเบา
ค่ะ อืม อ่ะฮะ ค่ะ
และ product ที่มันอยู่ได้ยาวนาน
ส่วนมาก อืม
5-10 ปีขึ้นไป
อือฮึก็ความแตกต่างของเห็นที่เห็นได้ชัดเลยจะเป็นเกรดของสแตนเลสใช่ไหมคะ
นะ สแตนเลสอย่างแรกกันดูก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวแต่ดูผ่ามาดูก่อนนะคะ
ลองดูสีของสแตนเลสนะผมครับ
ลองเทียบกันดูนะคะ
ว่าตัวที่เป็นเกรดหน้าเพลาหรือเกรดออกท้ายที่เราขายทั่วไปแต่ราคาถูกเนี่ยที่ประมาณ 2,000 2,000 นิดๆที่ไทยขายตามท้องตลาดเนี่ย เกรดเป็นสีออกจะออกสีเหลืองกว่านิดนึง
ค่ะ
ตัวที่เป็นเกรดสแตนเลสแบบดีจะเป็นสีออกสีขาวเลย
อื
นะครับ
ม
ต่างกันนิดเดียวคุณอาจจะมองไม่เห็นแต่คนที่ทำงานสแตนเลสคุณจะรู้นะครับ
โอเค แล้วก็
เรื่อง 2คือบอกไปแล้วว่าความหนาของสแตนเลสตัวนี้หนา
อ่ะฮะ
1.6 มิล
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เน้นที่ว่าท่อแทนแคทข้างหน้าเนี่ยตรงคอเนี่ยจะมีข้ออ่อนด้วย ตรงนั้นไม่มี
อืม
นะครับดูตรงนั้นไม่มี
แตกต่างกันไหมคะพี่
คือ ตรงนั้นเนี่ยเวลาใส่ไปแล้วอะคุณดับเครื่องสตาร์ทเครื่องอะมันจะแกว่งไปหมดเลย
ค่ะ อืมอือฮึ
คุณที่ใส่คุณจะรู้อยู่แต่พวกนี้ดับเครื่องสตาร์ทเครื่องจะนิ่งไม่มีแกว่งมันในรถไม่มีอะไรสะบัดทั้งนั้นคือมันมีข้ออ่อนให้ตัวได้
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ
นะครับ
โอเค
ต่อไปก็คือ
เรื่องหม้อพัก
เรื่องของ ความแรง
ค่ะ
ตัวนี้ทุกชุดของสินค้าเนี่ยเราจะมีกราฟ dyno ให้ลูกค้าอยู่แล้วในกล่องนะครับว่าหลังจากรถเดิมๆเนี่ยแล้วทำไม่มีการ remap งั้นนะรถเดิมๆเลยหลังจากเปลี่ยนท่อกับไม่เปลี่ยนเนี่ยแรงม้าต่างกันขนาดไหน
ค่ะ
ตัวอย่างให้ฟังก็จะมีเป็นกราฟแบบนี้คร่าวๆนะครับอันนี้ เราดูก่อนเดี๋ยวผมจะ attach อันนี้เข้าไปให้ในคอมเมนต์ทีละกัน อันนี้จะเป็นกราฟตัวที่เป็นสีแดงๆเนี่ยของเฟกที่เราเปลี่ยนไปแล้วสีน้ำเงินคือเป็นตัวแรงบิดของตัวท่อเดิมนะครับ ตัวนี้จะมีให้
อยู่
ทุกแผ่นให้ในกล่อง
ในกล่อง
ถ้าเกิดลูกค้าไปใส่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นตามที่เราแจ้งไว้หรือเคลมไว้คุณสามารถนำสินค้านี้มาคืนเราได้เลยภายใน30วันครับ
ค่ะ อืมถ้าไม่แรงมาไม่เพิ่มคือเราคืนเงิน
ดังนั้น คืนเงินแน่นอน
เต็ม 100%ภายใน30วัน
ใช่ครับ
ค่ะ
มากกว่านั้นคือสินค้าของเราเนี่ย ได้ทดสอบเปรียบเทียบกับสินค้าที่เป็นแบรนด์นอกผมไม่บอกยี่ห้อแบรนด์แล้วกันเพราะแจ้งไม่ได้แต่แบรนด์นอกก็คงรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ที่ดังแล้วกัน
อือฮึ ค่ะค่ะ อ่าฮะ
นะครับ มีกราฟให้ดูเทียบกันดูว่าแรงม้าของเราเยอะกว่าจริงไหม
ค่ะ อืมอืม
ไม่งั้นเราไม่กล้าออกตรงนี้มาอยู่แล้ว
โอเค
นะครับเหมือนที่บอกว่าเราคืนตังค์ให้ภายใน30วันถ้าเกิดว่าคุณมาใส่แล้วแรงม้าไม่ขึ้นมาตามกราฟที่เราโชว์คุณในคอมเมนต์จริงๆนะครับเรื่องของกราฟแรงม้าเดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์แล้วกัน
อืมอือฮึ โอเคค่ะแล้วก็เรื่องต่อไปที่แต่อยากจะถามเป็นตัวหม้อพักค่ะหม้อพักของ
นะครับ
ท่อไอเสียเนี่ยมันจะมีหลากหลายแบบ มีเกลียว มีตรง มีเยื้อง มีย้อน ของเรานี่เป็นแบบไหนคะ
เอาเรื่องของขนาดหม้อพักก่อนนะครับ
โอเค
ขนาดหม้อพักเนี่ยตรงนู้นดูก่อนนะครับแบบนั้นคุณจะสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่แบบนี้ข้างนอกมันเป็นแคปซูลหรือเป็นแคปซูลข้างในเนี่ยมีหลายแบบแบบเกลียวก็มีแบบตรงก็มี
อือฮึ อือฮึ
แล้วแต่ว่าคุณจะออกแบบของเขายังไง
ค่ะ
นี่คือหม้อพักแบบเล็ก
อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อพักแบบใหญ่
ค่ะ
ทำไมต้องใหญ่ คือถ้าเกิดคุณจะเก็บเสียงให้ได้เนี่ยหม้อพักเล็กไม่สามารถเก็บเสียงได้
อ
นะครับอืย่างแรก
มอือฮึอือฮึ
อย่างสองหม้อพักเล็ก ถ้าเกิดคุณไปเก็บเสียงมันเยอะๆเนี่ยมันจะอั้น
ทำให้รถไม่วิ่งอีก
ไม่วิ่งอีกดังนั้นสุดท้ายเหมือนที่บอกว่าที่เราลองเกือบ2เดือนน่ะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องของหม้อพักเรื่องของขนาดท่อไอเสียที่ออกแบบมามีหลายอย่างให้เราลองจนมันได้
มันมีผลไปหมดเนาะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณเอาท่อมาเชื่อมขายอย่างนั้นขายของถูกใครก็ขายได้แต่คุณออกแบบท่อเสียที่เงียบและให้ความแรงเท่ากับท่อเสียที่เท่ากับท่อเสียที่เสียงดังมันยาก
อ่ะฮะ ค่ะ อ่ะฮะ อืมอันนี้ก็คือได้เงียบแต่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นโอเค
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เงียบ มากๆดังกว่าท่อเดิมนิดเดียวแต่แรงม้าเนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่า
อือฮึ ค่ะ
ทั้งต้นกลางและปลายได้มากกว่าตัวที่เป็นหน้าเพลาและออกท้ายอีก
อืมอืมอืมโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็เรื่องการรับประกันสินค้าของเราค่ะตัวนี้เป็นรับประกันยังไงบ้างคะพี่ใหม่
นะครับ รับประกันสินค้าตัวนี้จะรับประกันแตกร้าวตลอดอายุการใช้งานได้เลย
อืมตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ
นะครับ เรื่องแรกเรื่อง 2คือเรื่องแรงม้าบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดใส่แล้วไม่เหมือนกราฟที่เราให้ไปหรือไม่เพิ่มขึ้นจากของเดิม
ค่ะ
ที่มันควรจะเพิ่มขึ้นมา
อ่า
คุณสามารถเอาของมาคืนเราได้เลยเพราะเราทดสอบเรียบร้อยหมดแล้วคุณจะรู้กราฟทุกอย่างแล้วว่ามันขึ้นแน่นอน
อืม โอเคก็คือมีสองกรณีเลยอ่ะฮะโอเคก็ถ้าใครคิดว่าลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะคิดว่าคลิปนี้มีความรู้มีเกร็ดความรู้มากก็ช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด
นะครับ 2 กรณี
Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะ